ครับ ครับก็วันนี้มาอยู่กับช่องช่างชาติรถซิ่งนะครับนี่นี่มารีวิวไอ้ รถรถคุณคุณปูนะครับนี่ เนี่ย ดูนะครับเนี่ย การฝุ่นเข้านะครับการขี้ดินเข้านะครับ กระสอบปุ๋ยครับเนี่ย รุ่นปุ๋ยทิพย์นะครับเนี่ย ปุ๋ยทิพย์นะครับ
เห็นบ่ไผยางกันฝน
ยี่ห้อปุ๋ยทิพย์นะครับเป็นแค่ชื่อนะครับ
นี่ ไผยางกันฝนก็มีเลย
เนี่ย
น่าเนาะ
แน่นอนมากเลยครับ กันฝุ่นฝุ่นเข้าโดน ลูกหมากโดนซีลเพลาตั้งนะครับเนี่ย ซีลเพลาตั้งรั่วรั่วบ่อยครับเนี่ย อืมลอกเลียนแบบได้นะครับเนี่ยสำหรับใครที่ซีลเพลาตั้งรั่วบ่อยๆนะครับเนี่ย อืมงบไม่กี่บาทนะนี่ทำแค่นี้เนี่ย
ห้าบาท
ห้าบาทถุงถุงปุ๋ยห้าบาทนะครับเนี่ย
เออถุงปุ๋ยถุงละห้าบาท
เอ้ยไม่ต้องห้าบาทหรอกซื้อปุ๋ยมาใส่ก็มีถุงปุ๋ยกันทุกคนแหละ เออ นี่
เห็นบ่นั่นกั้น กั้นเหล็กเสียดกั้นก็มีไหนข้างล่างเห็นว่าเกือบได้นั่นเด้
เอ้ย
นี่
นี่
ตัวแขนอยู่นี่
เอานี่
<laughs>
นี่นี่นี่ มันดังใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยการเสียงดังนะครับเนี่ยเออ
โอ้สุดยอดแฮงว่ะ
แน่แน่เลยแน่นอนเลย
เออว่ะ รักษารถดีแฮงว่ะ
มันโยกเวลาโยกแล้วมันมันชนกันดังกัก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 เอายางมาลองนะครับเนี่ย นี่ครับฝนตกฝนตกเอาเอาพยางลงได้นะครับเนี่ย
พยายาม
ฝนตกฝนตกเอาพยางลงได้ครับไม่เปียกครับเออ
ดีอยู่ยังเนาะ
แน่นอนแน่นอนตาเลย นี่แต่ตัวนี้นี่สำคัญครับของใครรั่วรั่วบ่อยๆนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ
กันฝุ่นเนาะ
การฝุ่นครับ ตัวตัวดีนะครับเนี่ยไอ ไอซีลเพลาตั้งนะครับลงน้ำปุ๊บ โดนขี้ตมปุ๊บจอดไว้สักวันสองวันนี่ถ้าไม่ได้ทำงานนี่ กำลังมาทำงานนี่รั่วแน่นอนครับ ใครที่ไม่ชอบล้างนะครับเนี่ย นี่มีตัวอย่างให้ดูแล้วครับ เอ้ย เป็นล่ะ
เดี๋ยวเราตามไปเรียน
ปะ
เดี๋ยวเราตามไปเรียน
นี่ก็เวทนะครับเวทส่งล้ออันนี้เป็น สี่เจ็ด นะครับ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ การ ดูแลรักษารถ